คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า คนที่คุณแอบชอบนะ สเปคของคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ย เป็นอย่างไรนะคะวันนี้นอกสถานีกันนิดนึงเปิดหน้าเปิดตาแม่หมอนะอ่ะ ก็ให้เลือกเป็น4กองนะตามตัวเลขแล้วกันนะคะ1 2 3และ4หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกเลขที่ ตรงกับความรู้สึกตรงกับคนที่คุณกำลังนึกถึงมากที่สุด นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่สับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยนะคะ นะใครยังเลือกไม่ได้กดพอสเลยนะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยเริ่มต้นจากคนที่เลือกกองที่1ก่อนนะ คนที่เลือกกองที่1นะคะมาดูกันว่าสเปคของคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ยเขาชอบคนแบบไหนนะ ใบแรก King of Swords นะต้องบอกว่าคนที่คุณแอบชอบอยู่นะเขาชอบคนที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมั่นคงนะชอบคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมีความเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญเขาชอบคนแบบนี้นะคะเขาชอบคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะสเปคอะไรอีกที่เป็นคนที่เป็นสเปคที่คนที่คุณแอบชอบเขาชื่นชอบนะ แฮงแมนเขาชอบคนที่ คิดก่อนพูดคิดก่อนทำคิดก่อนทำสิ่งต่างๆนะคิดก่อนทำอะไรก็แล้วแต่นะเป็นคนที่ชอบคนที่มีความคิดอะนะคะเป็นคนที่ชอบคนที่แบบว่า อาจจะเขาเรียกว่า มีวุฒิภาวะนะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จะคิดอย่างดีแล้วก็คิดอย่างถี่ถ้วนที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะเขาอาจจะชอบคนที่มีบุคลิก นิ่งหน่อยนะอาจจะไม่ได้ชอบคนแบบโลดโผนมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะต่อมาค่ะเดี๋ยวเราแฟนเห็นไหมชอบคนนิ่งๆจริงๆอ่ะ คนที่เลือกกองนี้นะคนที่แอบชอบคุณคนที่คุณแอบชอบอยู่นะสเปคของเขาคือเขาเป็นคนที่ชอบคนที่ มีความสุขุมมีความสงบเป็นคนเรียบร้อยพูดง่ายๆเรียบร้อยแต่ว่ามีความมั่นใจในตัวเองมีความเป็นผู้นำมีความชัดเจนมีความเด็ดขาดนะ คือมีความสุขุมมีความ เขาเรียกว่าเรียบร้อยมีความอ่อนโยนมีความ มีความแบบ มีความเนี้ยบอะ เนี้ยบ เนี้ยบนะ เนี้ยบ ชอบคนเนี้ยบ ชอบคนที่แบบว่า ชอบคนแบบ มีความคิดอะชอบคนที่ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ความคิด สติปัญญานะชอบคนเก่งอะพูดง่ายๆ เก่งดีมีสุขอะไรทำนองนี้ <laughs> นะคะอ่ะต่อมาขอเพิ่มอีกหน่อย สเปคของคนที่คุณแอบชอบนะ คืออะไรอีก justice ชอบคนนิ่งๆจริงๆอะชอบคนแบบดูแบบ ดูจริงจัง <laughs> ชอบคนที่ดูแบบ มีความคิด มีความอ่าน ชอบคนฉลาด นะ ชอบคน บุคลิกโตอะนะคะอ่ะ The Empress จริงๆนะ ชอบคนใจดีใจเย็นนะ ชอบคนใจดีใจเย็นนะ เป็นมิตรนะ แล้วก็เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ เขาชอบคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยอะคนนี้นะ คนที่สเปคของคนที่คุณแอบชอบนะ เขาชอบคนที่มีลักษณะ character แบบผู้ใหญ่ นะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความโต มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็สติปัญญานะคะอ่ะต่อมาค่ะ มาดูคนที่เลือก กองที่สอง <laughs> กองที่สองนะคะมาดูกันว่าคนที่คุณแอบชอบสเปคของคนที่คุณแอบชอบเป็นอย่างไรกันบ้างนะอ่ะเริ่มต้นเลย Nine of Cups นะคะ คนที่คุณแอบชอบเนี่ยต้องบอกเลยสเปคของเขาเขาชอบคนที่มีเสน่ห์นะ ชอบคนที่ดูน่าค้นหา ชอบคนที่ดูแบบดูมีอะไรอะดูแบบไม่เปิดเผยทั้งหมด ดูแบบมีเสน่ห์เย้ายวนใจ เย้ายวนให้ใครอยากจะค้นหาเพิ่มเติม เขาชอบคนมีเสน่ห์ประมาณนี้ Judgment นะคะ ต้องบอกว่าเขาชอบคนที่ มีความอ่อนโยนนะ มีใจ แบบ มีใจอ่อนโยน เป็นคนที่แบบดูชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีน้ำใจงามอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำใจ มีน้ำอกน้ำใจ เป็นนางฟ้า เป็นเทวดานะ เป็นเทวดาเดินดิน เป็นนางฟ้าเดินดินอะไรทำนองนี้นะคะ Page of Swords ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าเขาชอบคนที่ กล้าหาญนะ เขาชอบคนที่กล้าหาญ กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าในสิ่งที่จะเรียกร้องความยุติธรรมอะไรทำนองนี้เลยนะ เขาชอบคนที่กล้าแบบนี้ มันดูมีเสน่ห์สำหรับสายตาของเขาอะนะ นะคะ อะไรอีก อะไรอีกที่เป็นสเปคของคนที่คุณแอบชอบนะ Six of Cup นะ ต้องบอกว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขาชอบคนที่ บางคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ ต้องบอกเลยว่าสเปคของคนที่คุณแอบชอบบางครั้งบางทีเขาอาจจะชอบแบบเหมือนเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะ แล้วก็ชอบคนที่ ถ้าคุณเป็นเพศเดียวกันนะมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะชอบคุณก็ได้นะเพราะเขาชอบคน สไตล์แบบ สไตล์เดียวกันอะสไตล์เดียวกันนะคะ แล้วก็ ดูจากพลังงานต้องบอกเขาชอบคนที่อาจจะต่างวัยนะถ้าไม่แก่กว่าก็ต้องเด็กกว่าอะไรเงี้ยเขาชอบต่างวัยแบบนี้แล้วก็ชอบคนเก่าๆอาจจะชอบคนที่รู้จักกันมาสักพักหนึ่งไม่ชอบคนแบบว่า เห็นปุ๊บชอบปั๊บอาจจะไม่ใช่ชอบคนที่แบบว่า ต้องรู้จักกันระยะหนึ่งนะและจะรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วถึงจะชอบนะคะ แล้วก็ชอบคนใจดีอ่ะชอบคนใจดีมากๆเลยชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ ชอบคนที่มุ่งมั่นตั้งใจชอบคนขยันนะชอบคนขยันชอบคนที่มุ่งมั่นตั้งใจชอบคนที่ทำอะไรทำจริงนะนี่คือสเปคของคนที่เลือกไพ่กองที่2สเปคของคนที่คุณแอบชอบนะ ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะอ่ะต่อมาค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่3แม่หมอมีท่าตลอดเลย ดีไหมนะ ที่3เดี๋ยวต้องคิดที่4แล้วนะ <laughs> เอามาดูกันคนที่เลือกไพ่กองที่3สเปคของคนที่คุณแอบชอบเป็นอย่างไรนะ Two of Wands นะคะสเปคของคนที่คุณแอบชอบเนาะเขาชอบคนที่มองการไกลชอบคนที่มีอนาคตที่มีการวางแผนอนาคตมีการวางเป้าหมายของชีวิตชอบคนที่มีเป้าหมายในชีวิตรู้ว่าชีวิตต้องการอะไรพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเขาชอบคนแบบนั้นนะคะอะไรอีกKing of Swords นะเขาชอบคนที่เนี่ยชอบคนที่มีความคิดชอบคนที่วางแผนชอบคนที่ เตรียมการเวลาใช้ชีวิตแบบเตรียมการแบบวางแผนรอบคอบแล้วก็มีความผู้นำมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ Ace of Pentacles นะคะชอบคนที่เนี่ย ชอบคนที่มีความหวังมีพลังงานดีๆพลังงานบวกๆให้กับตัวเองเสมอเชื่อมั่นในตัวเองเขาชอบคนแบบนั้นนะคะ อะไรอีกที่เป็นสเปคของคนที่คุณแอบชอบที่เขาชื่นชอบนะคนที่เลือก กองที่3 Five of Wands นะ เขาชอบคนที่กล้าพูด รู้สึกยังไงให้เขาชอบคนที่กล้าพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่ จะลงมือทำชอบคนกล้าชอบคนกล้าชอบคนมั่นใจในตัวเองนะชอบคน กล้าลุยอ่ะเขาชอบคนแบบขาลุยขาลุยหน่อยชอบคนกล้าแบบนั้นนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วอะไรอีกที่เป็นลักษณะของคนที่ สเปคของคนที่คุณแอบชอบเขาชอบคนมีเสน่ห์นะ เขาชอบคนมีเสน่ห์ชอบคนที่ไม่ต้องเปิดเผยทั้งหมดนะกล้าพูดก็จริงนะแต่ก็ดูแบบ ดูน่าค้นหา <laughs> ดูน่าค้นหาดูมีอะไรให้น่าค้นหาเขาชอบคนแบบนี้นะเขาชอบคนที่มีเสน่ห์แพรวๆหน่อยชอบคนที่กล้าพูดกล้าเจรจาเป็นคนที่อัธยาศัยดีกล้าพูดกล้าเจรจากล้าสื่อสารเขาชอบคนแบบนี้นะคนที่เลือกกองที่3นะสเปคของคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ยเขาชอบคนที่กล้าสื่อสารกล้าเจรจากล้าพูดช่างพูดช่างเจรจา แต่พูดในทิศทางที่ดีนะไม่ได้พูดแบบพูดไปเรื่อยนะเขาชอบคนที่พูดแบบมีหลักมีการแล้วพูดแล้วหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าพูดแล้วคนรู้สึกดีรู้สึก มีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมชอบคนที่มีความหวังในตัวเองเสมอชอบคนที่ มีพลังและกำลังใจชอบคนที่กล้าหาญนะกล้าหาญแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีมีมุมมองที่ดีมีเป้าหมายในชีวิตนะเขาชอบคนแบบนี้โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองที่4 <laughs> ดีไหมดีนะคะ <laughs> คนที่เลือกกองที่4นะมาดูกันนะมาดูกันว่าคนที่เลือกหมายเลข4นั้น นะสเปคของคนที่คุณแอบชอบอยู่เขาชอบคนแบบไหน The Chariot เขาชอบคนเก่งเขาชอบคนที่แบบว่าดูเก่ง ดูมีภูมิดูมีความรู้เป็นผู้คงแก่เรียน เขาชอบคนที่เก่งศักยภาพ ล้นเหลือเขาชอบคนที่แบบฉลาดรอบด้านทำอะไรได้หลายอย่างนะ Page of Cups ชอบคนมีเสน่ห์ด้วยชอบคนที่มีความสามารถเยอะๆอ่ะเขาจะหลงรักเลยนะเขาจะรู้สึกว่าคนที่มีความสามารถเยอะๆเจ๋งอ่ะแล้วรู้สึกว่าตกหลุมรัก รอบที่ล้าน <laughs> นะคะเขารู้สึกแบบนั้นอ่ะ Page of Pentacles เขาชอบคนที่มีความหวังในตัวเองชอบคนที่มีพลังอ่ะ มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งเขาชอบคนที่มีพลังด้านบวกแบบนี้นะ แล้วก็ชอบคนที่แบบว่า มี energy ดีๆอ่ะคืออยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกได้รับ energy ไปด้วยนี่ Six of Swords นะเขาชอบคนที่มี energy ดีๆจริงๆชอบคนที่แบบไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่หรือความท้าทายอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาก็จะยังคงแบบสู้อ่ะเขาชอบคนแบบนี้นะชอบคนที่แบบมีพละกำลังมี energy ดีๆแบบนี้มีพลังงานบวกให้แบบนี้นะคะแล้วเป็นคนที่เขาชอบคนที่อยู่เคียงข้างเขานะในทุกๆช่วงเวลาเขาชอบคนที่แบบ ไม่ต้องพูดอะไรแต่รู้สึกอบอุ่นหัวใจอ่ะเป็น safe zone เป็น comfort zone สุดท้ายค่ะ Five of Pentacles นะเขาชอบคนที่ มีเขาเรียกว่าสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คนที่พึ่งตัวเองได้เขาชอบคนที่ ดูแลตัวเองได้เขาชอบคนที่ดูแลตัวเองได้เขาจะรู้สึก รู้สึก appreciate <laughs> มากๆ เขาจะรู้สึกว่าดี เขาจะรู้สึกดีมากกับคนที่แบบดูแลตัวเองได้ แฮปปี้ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เขาชอบคนแบบนี้นะ เขารู้สึกว่าคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาใครอะไรเงี้ย มันมีเสน่ห์นะ แล้วมันทำให้เขาอยากจะเข้าหามากๆนะ มันจะยิ่งดึงดูดอะให้เขารู้สึกอยากจะเข้าหาคุณมาก เข้าหาคนคนนั้นมากๆนะคะ นี่แหละคือสเปคของคนที่คุณแอบชอบนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ เขาชอบคนที่แบบกล้าหาญ มีความเก่งรอบด้าน มีความรอบรู้ เก่งหลายๆด้าน มีความสามารถมากมายนะ แล้วมีพลังงานบวกอยู่เสมอ มีกำลังใจ มีกายใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขง่ายๆได้ด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพาใคร พึ่งยืนด้วยลำแข้งนะ แล้วก็แข็งแกร่งได้ด้วยตัวเองนะ เขารู้สึกว่าคนแบบเนี้ยมีเสน่ห์สำหรับเขามากๆนะคะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดนะคะ สำหรับ topic ในวันนี้ว่าสเปคของคนที่คุณแอบชอบเป็นอย่างไรนะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ในทุกๆช่องทางนะคะ ไม่ว่าคุณจะติดตามแม่หมอจากช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากติดตามทุกๆช่องทางเลยนะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะ Aum Tharinee แม่หมออั้มธรรมทาโร่ YouTube Channel Aum Tharinee นะคะ TikTok Aum Tharinee นะคะ อะไรอีกอะ IG นะคะ Aum Tharinee นะ แล้วก็ Twitter นะคะ หรือว่า Line Official นะ หมออั้มธรรมทาโร่นะ แม่หมออั้มธรรมทาโร่ทุกช่องทางเลย ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามกัน แล้วก็มาดูกันทุกๆคลิปเลยนะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากด้วยละกันเนาะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first กดดาว กดให้ทุกอย่างเลยนะ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอคนนี้นะคะ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ให้ทุกๆคนได้มีพลังงานดีๆ ในการใช้ชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย